ฉี่ก่อนเลยเหรอ ฮะ ออกมาเลย เออ ไปไปกินน่ะ ไปกินอะไรเนี่ย ป้าดูดิ โอ้ย เขานะสาดน้ำอะไรมาใส่นี่เดี๋ยวก็ท้องเสีย <laughs> มาแล้วจ้า อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะ ลาเต้ร้อน ห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้เป็น น้ำผึ้งมะนาวโซดานะ สวยอะ สวยเป็นรองเท้านะจ๊ะ กินตีนนั่นเอง อยู่กับวิวทะเลสวยๆจ้าทุกคน เห็นไหมมีอาก็อยู่กับแม่ ใส่ชุดสวยแล้ว ใส่สีชมพู ชุดเอี้ยมนางฟ้า กระโปรงหลายชั้นมาก ดู ใส่ชุดสวยค่ะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปค่ะ ก็มีความสุขมาก แต่ลูกก็ง่วงมากค่ะ สวย สวยไหม นี่สวยมากเลย พร้อมเที่ยวแล้ว มาดูหน้า ไม่ต้องเอาหน้าแม่นะคะ อ่ะเดินมา เดินมาหาคุณแม่ค่ะ เดินมา อ่ะเดินไปโชว์ชุดค่ะ อันนั้นเป็นกระบองเพชร น้องดมไม่ได้ กระบองเพชร กระบองเพชรออกมา เนี่ยทะเลสวยๆนะคะ ทุกคน อ่ะเดินมาหาคุณแม่ เฮ้ยมีอาเดี๋ยวตกลงไป ไม่กลัวอะไรเลยแต่เป็นเป็นเหวนั่นน่ะ ฮะ เออ อ่ะไม่กลัวอะไรเลย ดูกระโปรงนี่น่ะ น้องมีความสุขมากเหรอคะลูก น้องโดนนมทะเลแล้วน้องง่วงนอนเหรอคะ อ่า แม่ดมพุงนะ จุ๊บพุงได้ไหมคะ จุ๊บได้เหรอ แม่จุ๊บพุงนะจุ๊บพุงนะ เห็นพุงไหม เห็นพุงไหม อืมจุ๊บพุง อืมจุ๊บพุง อืมจุ๊บพุงอีก อืมมีความสุขจริงๆเลย ใครมีความสุข ใครมีความสุขอ่ะให้แม่ดม ให้แม่ดม ให้แม่ดมนะ อือ อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนรักลูก ยักยุบจริงๆเลยยักยุบ เดี๋ยวไปถ่ายรูปเย็นกันค่ะ แม่จ๋าหนูง่วงนอน แม่จ๋า ขยับตาเยอะขยับตา